โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนาด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮา นอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
มีคนมาสายนะครับ ก็ จ่าย ครึ่งเดียวพอโอ้ยบ่หอดครึ่งเอา50 บาทพอเพลงเดียวนะ
เพลงเดียวมันว่า
50 บาทพอเอาซ้ำนั่นล่ะเจ้านะ
โทรมาถามแม่เหรอแม่พี่มนต์ท่านบ่นี่ใช่มองท่านอยู่พี่มนต์พะนะท่านกับมาแล้ว ฉันว่ามันลั่นหนึ่งสองเพลงหรอก
ใครหมูเขาบ่ใครเนาะหมูเขาบ่ล้ำจนแล้วเขาเจ้าจนเมื่อบ่ได้
เสียเอ้ย
ได้แค่ 6 ล้านก็ดีใจแล้ว
ได้เลยส่งให้หน่อยเด้อ
นะ เนี่ยแม่คำใสก็ให้พรนะแม่คำใสให้พรแล้วนะคะ
พอแล้ว
ค่ะก็ขอให้เจ้าภาพค่ะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะค่ะอยู่ที่ใดก็40ปกปักคุ้มครององค์ปู่ดูแลคุ้มครองนะคะ
ลำสวยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ลำสวยตั้งสองเลย
สวัสดีค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคน
ทางร้านมีเครื่องดื่มนะคะค่ะมีกาแฟมีเครื่องดื่มนะคะเรียนเชิญที่ร้านได้นะคะ
ไม่คิดว่าจะรำเก่งนะโอ้โห
ค่ะ
ลำได้สวยมาก
มือไปขาไม่ไปค่ะ พอขาไปมือก็ไม่ไป ถ้าขาไม่ไปเราก็รอจังหวะใหม่ ทำอย่างนั้นค่ะ
นางรำชาวบ้านนะคะ
ยังหลงก็ต้องรอจังหวะ
นางรำก็จะกลับแล้วนะคะ เบื้องหลังรำเสร็จแล้วนะคะนี่
ว่าโทรไปถามมาแล้วว่าท่านบ่10 โมงแอดมินเพิ่นว่าท่านอยู่เลยมา
เอาไปมดออกไปอยู่คุณระบจ้า
ยังจ้า ยังไงเล่นน้ำงัวจ้ามาอะไรเอาสิ10 โมงแล้วท่านบ่นอก
ท่านมานอกท่านมานอกกับท่านอยู่ลูกเอ้ย
จ้า
มาดีกว่าไม่มานะคะ คนสวยมาช้าดีกว่าไม่มา
จ้า เอาอยากมารวมน้ำเพิ่นเนาะ อันปกติขันหูว่าเจ้าของบ่ท่านหนูสิบอกเลยเด้ว่าบ่ท่านดอก
คนสวยทำยังไงก็สวย
แต่ว่ามื้อนี้อยากมารวมแห้ง
เนาะ คนสวยทำยังไงก็สวย
ค่ะ อุ้ยแม่เกือบลูกเขียนคิวบ่ท่าน
เหรอ
เกือบเขียนคิ้วได้ข้างเดียวบ่
แมน เปล่าแห้ง
คนสวยเห็นทางไหนก็สวย ไปร้านกาแฟต่อป่ะจ้ะขอรภูมิ จ้ะ สีขอรภูมิ
พี่สะใภ้ก็อยู่
เหรอ
วันนั้น FC
มื่อนี้ก็สิเดินทางไปสุรินทร์
มาเดินบนแล้วก็นั่งสวดมนต์
สิกลับสุรินทร์มื่อนี้
ท่านสวดดังก้องฟ้าเลยนะ
กลับสุรินทร์บ่คะ จ้า
พอท่านสวดมนต์ขึ้นเท่านั้นแหละโอ้ยขน
แต่ขอท่านว่ามือนี่ขอบดบดเด้อขอลมลม
หัวนี่ลุกเลย ค่ะ
บดอีหลีเนาะบดอีหลี
เด้อมือนี่นั่น
จริง
เมื่อวานร้อนมากนะหนู
ขอตอนมาตอนที่อากาศจ้านะว่าให้ไปร่ำให้ล่มเด้อมือนี่ปูเอ้ย
เมื่อวานร้อ นมากๆเลยเมื่อวาน เมื่อวานร้อนแห้ง ร้อนมากนะคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะดอกไม้สวยมากเลยนี่ สีอะไรนี่สีบานเย็นเนาะ สีบานเย็นสวยมากเลย ดาวเรืองก็สวย วันนี้ดอกกุหลาบทำไม โอ้ยดอกกุหลาบสีแดง นางรำกำลังจะกลับบ้านนะคะ FC นะคะ ดอกไม้สวยมาก เรื่องป่าดอกดาวเรืองนะคะ FC ต้นนี้ก็สวยไปดูดอกกุหลาบนิดนึงนะคะ ไปดูดอกกุหลาบหน่อยก็ได้นะคะ สีแดงสวยมากนะคะ FC นะคะ สีแดงสวยมากสีชมพู สีชมพูสีแดงนะคะ สวยจริง สีส้มนะคะ นี่นะคะสีชมพูสวยงามนะคะ กุหลาบหน้านี้กำลังสวย ว้าวอันนี้แอบอยู่จ๊ะเอ๋ สวยจังเลยนะคะ อันนี้สีส้มนะคะเอื้องฟ้าสีส้ม